เป็นไรวะ
ร้อน
เฮ้ย ไอ้คิด ดูนั่นดิวะ
ทำไมวะ
โคตรน่ารักเลยอ่ะดูดิหัวใจก็ได้ตุ่มๆแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้บีมกูบอกเลยนะใจมึงอะเต้นกับทุกคนที่เป็นผู้หญิงอะจริงๆ
เออ โอ้ยมึงก็
มึงเหมือนใครรู้ป่ะ
ไม่ใครวะ
เหมือนไอ้คนชื่อตีอะ
มันมีในสคริปต์เหรอวะ
ขออ่าน อ๋อไม่มีต่อ
ไม่มี
ถึงไหนนะอ่ะ
เออ และไอ้เรื่องน้องวิศวะปีหนึ่งที่มึงว่า มึงได้ไปพิสูจน์หรือยังวะ
ยังเลยว่ะช่วงนี้กูไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวตอนเย็นกูต้องไปรับรางวัลอีก
อ๋อ แล้ว ไอ้ที่มึงว่ามึงจะพิสูจน์เขาเนี่ย มึงหมายถึง มึงเจอตัวเขาแรกเขาเหรอวะ
โอ้โหไอ้บีมอะไรเนี่ย พูดอะไรของมึงเนี่ย ไม่ได้เรื่อง
โหยแล้วทำไงอ่ะก็กูเห็นว่ามึง ตัวขาวๆน่ารักน่ารักอ่ะก็น่าจะเหมาะกับวิธีนี้ป่าวะ
เดี๋ยวกูถามมึงหน่อย คนที่ตัวขาวๆน่ารักน่ารักเนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอวะ อันนี้ก็ไม่มีในบทอันนี้ไม่มีในบท เอ้ยคนที่ขาวๆน่ารักเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ทุกคนเลยวะมึงอ่ะไม่ขาวเลยมั้ง
เฮ้ยถึงกูขาวอย่างนี้คนเข้มก็ชอบกูนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แต่กูว่าพอมึงอ่ะตัวขาวๆขาสั้นๆน่ารักเนี่ยกูว่าเหมาะนะเว้ย
เอ้ย เตะเลย
มีเตะเพื่อนเลยเหรอ
เออพูดอะไรไม่เข้าหู
สวัสดีครับมาถ่ายรูปกันนะ เฮ้ย บุพเพว่ะ พูดถึงแม่งก็มาพอดีเลย
ขี้แอคชิบหาย คนอะไร ตัวก็เตี้ย ขาก็สั้น
สูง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 ขาวขาว
อ๋อ ลืมครับผิดบท คนอะไรสูงก็สูง หน้าตาก็จัดว่าใช้ได้แต่หล่อ หล่อคนละแบบกับไอ้ป่า สูงสัก185ได้มั้ง หุ่นก็งั้นๆอ่ะตอนผมเข้ามาผมกล้ามใหญ่กว่าเยอะ หมดแล้ว
เดี๋ยว
แล้วเหรอ หมดแล้ว
สรุปที่มึงพูดทั้งหมดเนี่ยมึงชอบเขาเหรอ
เมื่อกี้มันเป็นความคิด
อ๋อ
เออเมื่อกี้เป็นความคิด
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเค
คุณไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเมื่อกี้เป็นความคิดเมื่อกี้ความคิดโอเค
ไม่ได้ยิน หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เข้าประโยคสุดท้ายให้หน่อยเข้าประโยค ท้ายหน่อย
ก็จัดว่าหล่อ แต่หล่อคนละแบบกับไอ้ป่า อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ย แล้วกูจะคิดมากทำไมวะ เฮ้ย กูจะคิดมากทำไมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
แต่พอพี่เดินไป
โอเค
ปีก็บอกว่าเฮ้ยผมบุพเพ
อ่ะเขาบุกเพลงอีกรอบบุกเพลงอีกรอบ
เฮ้ย
เฮ้ยบูเพว่ะ พูดถึงมันก็เดินมาเลย
สวัสดีครับพี่
เออเออสวัสดีครับ
เมื่อไหร่เพื่อนพี่จะพาเพื่อนผมมาสักทีอะ
อ๋อ ไอ้ป่าเหรอ นี่
ป่าไม่ใช่บ่า
ฮะ
ป่าป่า
อ๋อไอ้ป่าเหรอ เอ้ยกูเห็นว่าน้องเพื่อนมึงอ่ะเข้าห้องไอ้ป่าเลยนะเว้ย <laughs> น้องเพื่อนเอ้ยวายเพื่อนมึงอ่ะเข้าไปหาเพื่อนกูแล้วนะเว้ย
อ๋อ
เอ อ
งั้น จะทำอะไรก็รีบทำแล้วก็รีบมา เดี๋ยวตกรถ เป็น เดี๋ยวตกรถ
เออ ได้เดี๋ยวกูบอกให้
ว่าแต่
เออสรุปมึงชื่ออะไรนะ
มิ่งครับ มิ่งขวัญ
อ๋อมิ่งขวัญชื่อไม่คนผู้หญิงเลยอ่ะ
แต่ผม เป็นผู้ชายนี่ครับ
อ้าวเป็นผู้ชายเหรอดูเป็นแฟนคอบกี้สิ
คอบกี้ ที่เป็นหมาหรือเปล่า
คล้ายๆคล้ายๆครับ
อ๋อ อ่ะ ช่างเถอะพี่แล้ว ว่าแต่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
กลัว
เปล่าพี่คนเนี้ย
ทำไมต้องเป็นกูวะ
ก็ พี่ดูสนิทกับพี่ป่าดีและตอนเนี้ย เพื่อนพี่กับเพื่อนผม ก็กำลังจะสนิทกัน ทำไม เราไม่สนิทกันไว้นะครับ
ไอ้บีมก็สนิทมึงถามไอ้บีมดิ
เฮ้ย เอาไอ้คิดไงโยนให้กูงี้วะ
ไม่ใช่กูทำห้องไปเนี่ย
งั้นมันก็รู้แล้วดิ
ก็รู้แล้วไง
อ๋อเหรอ
ให้มึงให้เขาพูดไหมเออ เออ
พูดอะไรวะ
อ๋อพี่คิด
อ๋อ โอเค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 เอาใหม่เอาใหม่ย้อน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 ลืม
เฮ้ยไอ้คิด ไงมึงโยนให้กูงี้วะ
อ้าว เฮ้ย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 
เล่นใหญ่เหลือเกิน
คิด
เออคิด
อ๋อ พี่คิดแคท
ครับ
อุ้ยรู้ไหมนี่ตอนสมัยมัธยมนี่พี่บ่าวนี่ชอบมากเลยเพื่อนๆนี่เรียกกันเลยนี่ เรียกกันว่าคิดแคทนี่เพราะว่าพี่นี่ตัวเตี้ยๆนี่
เฮ้ย เรียกกูว่าอะไรนะ
พี่เนี่ยตัวเตี้ยๆน่ารักน่ารักไง
ถ้ามึงว่าเตี้ยอีกทีกูถีบมึงแน่
ขอให้พี่พูดให้จบก่อนได้ไหม
<laughs> โทษโทษ
แม่งเละหมดเลยอ่ะเพื่อน เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่อีกรอบ
เนี่ยพี่ ไปตัดเอานะ พี่ กูลืมเลย อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อคิดแคท พี่คิดแคท เนี่ยตอนสมัยมัธยมเนี่ย พวกเพื่อนผมเนี่ยนะเรียกพี่ว่าคิดแคทหมดเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่อ่ะตัวเตี้ยๆน่ารักน่ารักอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนดิ
อ๋อยัง
ตัวเตี้ยๆน่ารักน่ารักอ่ะ เอ๊ะแต่ดูตอนนี้เนี่ย ผมว่าเตี้ยกว่าเดิมนะ
อันนี้นอกบทใช่ไหม
ในบทมันจะเขียนว่าก็ยังเตี้ยเหมือนเดิม
อ๋อโอเคเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
เออ
เตี้ยกว่าเดิม
มึงพูดว่าเตี้ยอีกทีกูถีบมึงแน่
ถึงเหรอ
อ้าวเฮ้ย
มันลุกมันลุก
ไอ้บีม เด็กมันกวนตีนว่ะ กลับ
เอ้าเอ้า
เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิวะ
นี่แหละครับ ครั้งแรกที่ผมได้กวนประสาท พี่คิดแคท
โมเมนต์